ของฝากจากสูจิบัตรเสียง เขียนโดย อาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ ศิษยาภิบาล คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ ตอน วิถีชีวิตคนกรุง คิดสักนิด พระเจ้าสร้างคนเราให้เราแสวงหาพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ทรงสร้างเราตามแบบพระฉายของพระเจ้า คือสร้างให้เรามีจิตวิญญาณภายในเหมือนพระองค์ ไม่เหมือนสัตว์ เรามีความสามารถในการคิดใคร่ครวญประมวลสิ่งที่พบเห็น เราสามารถรู้เหตุรู้ผล เปาโลกล่าวว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ทุกชาติให้สืบสายโลหิตอันเดียวกัน อยู่ทั่วพิภพโลก และได้กำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาอยู่ เพื่อเขาจะแสวงหาพระเจ้า และมุ่งหวังจะคลำให้พบพระองค์ ที่จริงพระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย จากพระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 26 ถึง 27 คนไทยจีนแขกฝรั่งเหมือนกันหมด โลกถูกแบ่งออกเป็นชาติและภาษา เราเติบโตมากขึ้นด้วยการสังเกตสิ่งต่างๆ เราตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ และเราก็พยายามไขว่คว้าหาความสุขเข้ามาหาตัว อับราฮัม มัสลาว นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ได้เขียนทฤษฎีความต้องการของคนว่า คนเรามีความต้องการ 5 อย่างตามลำดับ ความต้องการลำดับที่ 1 คือความต้องการทางร่างกายเช่น อาหาร น้ำ การนอนหลับพักผ่อน ความต้องการลำดับที่ 2 คือความปลอดภัยที่พักอาศัยเป็นของตนเอง ความต้องการลำดับที่ 3 คือการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและความรัก ความต้องการลำดับที่ 4 คือความรู้สึกว่าตนมีคุณค่า ความต้องการลำดับที่ 5 หรือที่สูงที่สุดก็คือความอิ่มใจ พอได้ลำดับที่ 1 แล้วก็อยากได้ลำดับที่ 2 พอได้ลำดับที่ 2 แล้วก็อยากได้ลำดับที่ 3 4 5 ตามลำดับ แต่มัสลาวก็ไม่ได้พูดถึงความต้องการฝ่ายวิญญาณที่มีความสำคัญยิ่ง คนเราไม่สามารถอิ่มได้ถ้าไม่ได้สัมผัสหรือมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราเป็นเหมือนกิ่ง พระเจ้าเป็นเหมือนต้น กิ่งขาดจากต้นก็ขาดน้ำเลี้ยง ชีวิตขาดชีวา จากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 5 เราเหงา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราขาดอะไร จนกว่าเราจะได้มาพบพระเจ้า ผมเขียนบทกลอนต่อไปนี้ จากการสังเกตคนในกรุงเทพ เราเกิดมาโตขึ้นเดินเข้าสู่ระบบที่วางไว้ ด้วยแรงผลักดัน ที่จะได้ความสุข แต่ความสุขแท้ที่เราได้มา พบจากพระเจ้าต่างหาก อย่ารอให้สายให้เราเข้ามาหาพระเจ้าเสียเลยตั้งแต่วันนี้ ต่อไปนี้เป็นคำกลอนนะครับที่อ่านโดยคุณหยุยนะครับ ภรรยาของท่านอาจารย์สมเกียรติ
ชาวกรุงมุ่งขวนขวาย สบายกายมุสร้างตัว ยาจกถึงเจ้าสัว มิใช่เกินก็เดินดิน เริ่มแรกขอแต่เพียงจะนอนเตียงและมีกิน ปลดเปลื้องเรื่องหนี้สินสะสางบินสะสมมา เช้าตู่ออกจากบ้านขยันงานแสวงหา เพิ่มพูนสิเงินตามิถอยท้อระย่อใจ จากห้องที่เคยเช่าก็วางดาววิมานใหม่ คอนโดมิโตใหญ่ก็พอใจมิไหลหลง อยู่ไปไม่กี่ปีกะหมดหนี้จะต้องส่ง ผ่อนบ้านฐานมั่นคง วิเศษสุดวิมานแมน จิตใจไม่อิ่มเอม มิปรีเปรมเกษมแสน ปัจจัยไม่ขาดแคลน ลึทดแทนสลานลม เสาะหาความบันเทิงระเริงจิตวิสิตสม ขอจิตได้เริงรม ชะรอยใจจะเติมเต็ม ไนท์คลับ คาสิโน วิดีโอและตู้เกม หาสุขเหมือนหาเข็ม มิพบในทะเลลวง ผ่านไปค่อนชีวิต พินิจว่าพระเจ้าห่วง เงินทองของทั้งปวง บ่จีรังลึยั่งยืน เวลาคือวารีมิเคยมีจะกลับคืน สิ้นเปลืองกับเรื่องอื่นวิเวกใจหรือไถ่ถอน พระเยซูตรัสว่า แสวงหาพระเจ้าก่อน สินทรัพย์และพระพรสิแน่นอนจะตามมา เลือกทางเดินให้ถูก มิพันผูกกะเงินตรา พระเจ้าทรงสัญญามหึมามหาชัย มุ่งมั่น ขันอาสา พระบัญชาถ้าสั่งไว้ ประกาศให้ทั่วไทยมุเหนือใต้จะได้ฟัง มุ่งเป่าข่าวประเสริฐ พระคุณเลิศ พระไทยหวัง ความรอดทอดมายังประชาทั้งประชุมชน ชีวิตกับพบสุขอภิมุขผลิตผล หนุ่มสาวเท่าหมองหม่น พระช่วยพ้นทุรนใจ เปลี่ยนได้เพราะพระคริสต์ประสิทธิ์รักประจักษ์ใส สัมผัสชีวิตใหม่หรือสุขใดจะเปรียบปาน ตัวเรากับอิ่มเอมหรือดีเปรมเกษมสาร ช่วยคนทุกเบิกบาน พระผองพานอดีตตน วันนี้เขาสุขสันต์ก็พลอยฝันสวรรค์ชน พระเจ้าฟ้าเบื้องบนประทานสุขสิแท้เอ่ย
กษัตริย์ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ได้ชื่อว่ามั่งคั่ง และมีปัญญามากที่สุดในโลก พระองค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ต้องประสงค์ พระองค์เขียนบทความไว้ในพระธรรมปัญญาจารย์ว่า ข้าพเจ้าทำการใหญ่โต สร้างเรือนหลายหลัง ทำสวนผลไม้และสวนหย่อนใจหลายแห่ง ปลูกต้นไม้ สร้างสระน้ำหลายสระสำหรับตัวเอง ข้าพเจ้าซื้อทาสชายหญิง มีฝูงแพะแกะ เป็นสมบัติ สะสมเงินทองไว้ด้วย มีนักร้องชายหญิงสำหรับตัวและภรรยาน้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบใจของผู้ชาย ข้าพเจ้าเป็นใหญ่เป็นโตกว่าบรรดาคนที่เคยอยู่มาก่อนข้าพเจ้า สิ่งใดๆที่ในตาของข้าพเจ้าอยากเห็น ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปิดบัง หรือห้ามใจจากความสนุกสนานใดๆ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่2ข้อที่4ถึง10 แล้วตอนท้ายพระองค์ตรัสว่าดูเถิดทุกอย่างก็อนิจจัง คือกินลมกินแล้งในข้อที่11 และเราจะหลงเดินไปทางเดียวกับโซโลมอนโดยไม่เสาะหาพระเจ้าหรือ พระเยซูตรัสว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจท่านวิตกอย่ากลัวเลย จากพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่27 เมื่อเรามีพระเจ้าเราก็ได้ทุกอย่าง เมื่อเรามีพระเจ้าเราก็ได้ความสุขและความอิ่มใจ ความมั่นคงของเราไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะในโลกนี้ แต่ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ